พระเอก ทำได้ครับไม่ได้เห็นยังค่ะ มาแล้ว โอ้ หันตูดให้แม่ มันหอมเม็ดบักม่วงมั้ง เถ่าอะไรได้เนี่ยแมวเถ่าอะไรได้เนี่ยหลายปีแล้วเนี่ย แต่พี่ก็ชอบกันดื้อเฮงเนี่ย ทุกคนฝากติดตามน้ำค่ะกดใจให้น้ำเนคนละดวง ตางสวัสดีเมเปเร็ว สวัสดีครับ สวัสดีครับคนน่ารักอ่าสวัสดีค่ะ ว่าอยู่คือเงียบเงียบ <laughs> นอนเมืองเจ็บท้องเป็นประจำเดือนและปวดท้องแฮง หันแต่ดากมาให้กูดมมึงเบิ่งบักตังเนี่ย ผู้ใดเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามนำเด้อค่ะ ไปล้างจ้ะ อันนั้นเอาไปส่งไอ้สถานไอ้หยังนะสถานสงเคราะห์เลย คนล้นบักคักหนึ่ง ท่านคะ ทุกคนคะฝากกดไลค์กดติดตามนำค่ะ เอาแมวออกแน่ อีฝ่ายตื่นยังกลัวมันนอนอ่ะ น่าจะนอนอ่ะ โทรหามาประมาณบ่ายโมงอ่ะ นอนว่าแม่นตาย มันเครียดอยู่ตัวกูว่า มันแบบเรื่องซีเรียสอยู่ว่าจะกลับบ้านดีบ่ ทุกคนฝากติดตามนำค่ะ นับตังขาวจังค่ะฟิลเตอร์ค่ะ แมวหรือ แมวหยังคือขาว ฟิลเตอร์แล้วบ่แม่นแมวอะ อยากเป็นแมวจัง แมว บ่แมวเฒ่าแล้ว มันไปทำงานบ่ มันไปแต่มันบ่ได้อะ แมวไม่ แมวไม่ได้ชื่อนับตังหรอกครับ แมวชื่อนับตังค่ะ กินข้าวแลงกับหยังผู้สาว ว่าจะขัวแมวกินอ่ะ มันดื้อหลายเนี่ย จะดูอะไรดี บุญมีแต่แมวบัง เอาขอของขวัญนะเร็วๆ <coughs> เดี๋ยวแมวออกมาตัง เดี๋ยวก็ว่าบุญมีแต่เมียมาเด้อเนาะ จบเลยอ่ะ เอามาแบ่งเนี่ยครับ เอาหยังขัวแมวบ่ เอาขัวแมวบ่ไปแบ่ง ขัวแมวเด้ ทุกคนฝากกดติดตามนำค่ะ เอาถ้าอยากรู้เอาของขวัญมาก่อนเดี๋ยวบอก ส่งของขวัญให้ก่อนเดี๋ยวหนูบอก ไปตลาดก่อนเดี๋ยวโทรหาโอเค แมวสีอะไรครับ แมวสีส้ม กลาง สีขาว ฟิลเตอร์ ว่าแต่มีแมวด้วยเหรอครับ ว่าแต่มีแมวด้วยเหรอครับ ป๊าดโถ แมวเขาจนไปแล้วจั่งถาม บ่ บ่เบิ่งแมวเลยเนาะ ไปไหน แมวบ่ มีบ้านเขียวไหม มีค่ะ หน้าเครียดเครียดเนาะ <laughs> สงสัยหน้าบ่ทันกินข้าวมั้ง ขอบคุณค่ะ หมอนขายไหมครับ ขายค่ะ เอฟมา เอฟมา ให้จักบาท เดี๋ยวส่งให้เลย ครับ ทำผลงานนานยัง ผลงานหยัง มีพี่เทพไหม บ่เข้าใจอะ อิหยัง มีพี่เทพไหม ติดตามแล้วครับ ขอบคุณค่ะ นานนานทีไลฟ์ กดใจให้นำแหน่ก็ได้เด้อ สวยขอบคุณค่ะ ติดตามแล้วยังติดใจด้วย <coughs> เว้าดีมีเหตุผลนะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ กินข้าวกับอะไรทำไมน่ารักจัง สวย <laughs> มาเบิ่งพ่อกินข้าวแซ่บ คนที่ไหนคนอุบลค่ะ กินข้าวกับแฟนหรือบ่มีแฟนค่ะ มีแต่แมวอ่ะ จะขัวแมวกินแล้วเนี่ย อยู่อำเภอเขมราฐค่ะ ทุกคนขอใจสมคนละดวงนะคะ ตั้งตั้งคือเงียบดีแท้ อืมมันนอนเล่นนะ